เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะพามาดูกระบวนการทางธรรมชาตินะครับ ถ้าเรา ทำสวนป่าไปสักระยะหนึ่งนะครับ สรรพสิ่งต่างๆนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างของธรรมชาตินะครับ ก็จะเริ่ม ทำงานแทนเรานะครับ ก่อนที่ผมจะมาปลูกป่าปลูกทำสวนนะครับ ผมก็ไปอ่านหนังสือมาเล่มหนึ่งนะครับ เรื่องปฏิวัติยุคสมัยด้วยฟางเส้นเดียวเนาะของลุงฟางมาชาโนบุฟุกุโอกะนะครับ ก็หนังสือเล่มนั้นนะครับ มันทำให้ผมเห็น กระบวนการทางธรรมชาตินั่นแหละ ว่า ในป่าเนี่ย ไม่มีใครไปไถพรวนดินให้ ต้นไม้นะครับ ทำไมต้นไม้ยังเติบโตได้ ไม่มีใครรดน้ำให้ต้นไม้ ในป่า ทำไมต้นไม้มันก็ยังเติบโตได้ ไม่มีใครไป ใส่ปุ๋ยให้ต้นไม้ในป่า ต้นไม้ในป่าก็ยังเติบโตได้ ผลไม้ในป่าก็ยังผลิดอกออกผลแทบทุกปี ทุกปีนะครับ ไม่มีใครไปฉีดยาฆ่าหญ้ากำจัดวัชพืชในป่าด้วยซ้ำไป ต้นไม้ในป่าผลไม้ป่าต่างๆก็เติบโตได้ พอ เข้าใจกระบวนการทางธรรมชาติอย่างนั้นนะครับ ก็ตอนมาทำป่าแรกๆแล้วก็เข้าใจแล้วว่าแรกๆจำเป็นอยู่ตอนที่เราปลูกแรกๆอะเนาะ มันก็จำเป็นต้องดูแลธรรมชาติก่อนนิดนึง ดูแลต้นไม้ก่อน ก็ สักพักพอเขาเริ่มเติบโตมา กระบวนการทางธรรมชาติหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ใช้เวลาเพียงแค่ รู้สึกว่า3 ปี 4 ปีนี่ผมก็เริ่มไม่ได้ใส่ปุ๋ยต้นไม้ที่ต้นโตๆแล้วนะครับหญ้าเยอะก็โซนไหนที่มันโตแล้วก็อย่างนี้นะครับหญ้าก็แทบไม่ต้องตัดแล้ว ยิ่งอนาคตต่อไปอีก 4-5 ปีต้นไม้คลุมแสงได้ยิ่งกว่านี้เนี่ยหญ้านี่ แทบจะไม่มีเลยนะครับทีนี้ก็จะเหลือเฉพาะไอ้ พืชที่อยู่ในแสงรำไรได้ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับกระบวนการทางธรรมชาติที่เริ่มทำงานให้ผมนะครับ ก็ดูจากต้นนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้ผมถือว่าเป็น ที่ผมจะพามาดูวันนี้นะครับ ถือว่าเป็นเครื่องจักรสำหรับผลิตปุ๋ยแล้วกัน อันดับแรกเนี่ยก็คือ ไอ้ต้นไม้นี่แหละ ตัวต้นไม้เองนะครับ มันจะผลิตปุ๋ยได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูต้นนี้แล้วกัน เดี๋ยวค่อยกลับมาดูต้นเดิม อ้าว ดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้เป็นต้นมะกอกป่านะครับ สังเกตที่ นู่นเลย เรือนยอดเขานะครับ จริงๆตรงนี้จะร่มเงามากเลย แต่พอถึงฤดูนี้นะครับ ต้นมะกอกป่าตัวนี้ผลัดใบก่อนเพื่อนนะครับ เมื่อเขาผลัดใบลงมานะครับ ดูนะครับ ใบของเขาพวกนี้แหละก็จะกลายไปเป็นปุ๋ยอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นเครื่องจักรในการผลิตปุ๋ยแล้วมีตัวไหนบ้างที่มา ทำงานช่วยนะครับให้เปลี่ยนใบไม้นี่ให้กลายไปเป็นปุ๋ยนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดู ตัวแรกได้ผมพาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นพนักงานผลิตปุ๋ยเลยขอดูหน่อยอยู่ไหนเอ่ย ปลวกนะครับ เนี่ยต้นนี้มันกินขึ้นไปขนาดนู้นนะครับต้นนี้เป็นต้นพยุงนะครับ ขึ้นไปยันนู่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอไปดูก่อนน้องหมาผมเห่าอะไรสักอย่างเดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อนะครับเรื่องนี้ มาพูดคุยกันต่อนะครับเมื่อกี้ไปดูน้องหมาเขาเห่างูนะครับงูตัวเล็กๆหรอกตัวไม่ใหญ่ มาดูต้นนี้นะครับที่ถูกปลวกนะครับ ปลวกเขาจะมากินเปลือกไม้พวกนี้นะครับ แล้วก็ย่อยสลาย นี่มีตัวปลวกอยู่ผมดู อย่าไปด่าเขาเด้อว่าไปปลวกจอมทำลายไม่ใช่นะครับเขาก็สร้างสรรค์เหมือนกันนะ คือปลวกจริงๆไม่กินไม้มีชีวิตนะครับเขากินไม้ตายเนี่ยแหละเปลือกไม้เนี่ยแหละ นี่เห็นไหมเอ่ย ตัวปลวก เขาไม่ได้กินแค่เปลือกไม้ต้นพยุงนะครับเวลากลางคืนเนี่ย ถ้ามาเดินดูเนี่ยนะครับ เสียงเขากระหึ่มมากเลยเขาจะกินใบไม้นะครับ กินใบไม้พวกนี้แล้วก็นี่แหละ ก็จะย่อยสลายขับถ่ายออกมาเป็นดินพวกนี้นะครับไอ้ตัวนี้ก็จะกลายเป็น ธาตุอาหารอีกทีหนึ่งนะครับ น้องปลวกนี่ถือว่าเป็น ตัวย่อยสลายใบไม้ได้ดีเหมือนกันนะครับ มาดูต้นนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ต้นนี้เป็นพยุงเหมือนกันนะครับนี่เขาจะมีเปลือกอย่างนี้นะต้นพยุง ปลวกพวกนี้ก็จะมากินเปลือกไม้พวกนี้นะครับ ปลวกนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในพนักงานเนาะผลิตปุ๋ย แล้วก็จริงๆแล้วในธรรมชาตินะครับไม่ได้มีเฉพาะปลวกนะครับที่ปลวกเนี่ยจะมากินพวกเศษอินทรีย์วัตถุพวกนี้นะครับมันมีหลากหลายชนิดมากนะครับมีจุลินทรีย์ต่างๆเนี่ยโอ้โหหลากหลายสายพันธุ์เลย แล้วก็แมลงหน้าดินต่างๆนะครับ หรือแม้กระทั่งพวกเชื้อรานะครับพวกเห็ดต่างๆเชื้อราต่างๆพวกนี้ก็ย่อยสลาย เศษอินทรีย์วัตถุพวกนี้นะครับพวกเศษใบบงใบไม้ที่ต้นไม้มัน ผลัดใบลงมานะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดดูก่อน อยู่ใต้ดินเผื่อจะมีแมลงอะไรให้ดู มันจะมีแมลงบางชนิดนะครับ ย่อยใบไม้แล้ว เหมือนเป็นปุ๋ยเป็นเม็ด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 เลยแหละ พวกนี้ก็หนึ่งในพนักงานผลิตปุ๋ยเหมือนกันนะครับหอยทากพวกนี้ก็จะกินพวกนี้แหละเศษใบไม้ แล้วก็ย่อยสลายไอ้ขับถ่ายออกมาเป็นปุ๋ยอีกทีหนึ่งนะครับแม้แต่ไส้เดือนก็ใช่นะครับไส้เดือนนี่ก็เป็นหนึ่งใน พนักงานผลิตปุ๋ยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองรื้อกองนี้ดูก่อน น้องปลวกเต็มเลยนะครับ โอ้ปลวกนี่ถือว่าพนักงานชั้นยอดเลยนะเนี่ย แม้แต่ไม้ไผ่อย่างนี้นะครับ ก็โดนปลวกย่อยสลายไปเกือบหมดแล้วนะครับกลายเป็นดินด้านในเลย กระบวนการทางธรรมชาตินะครับ ก็อย่างที่ผมว่านั่นแหละ ใบไม้ร่วงหล่นลงมา ก็จะถูกพวกสิ่งต่างๆสิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับไม่ได้จำกัดแค่ปลวกนะครับ มีทั้งกิ่งกงกิ้งกือหอยทาก ไส้ดงไส้เดือนจุลินทรีย์ต่างๆเชื้อราต่างๆนะครับย่อยสลาย ให้กลายไปเป็นปุ๋ยอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเราเข้าใจกระบวนการทางธรรมชาติอย่างนี้นะครับแล้วก็จะเห็นจุดหมายปลายทางนี่แหละ ว่าเกษตรกรรมอย่างธรรมชาติเนี่ยปลายทางสุดท้ายแล้วธรรมชาติจะทำงานแทบทุกอย่างแทนเรานะครับ แรกๆลำบากหน่อยรดน้ำให้มันบ้างตัดหญ้าให้มันบ้างเนาะ แต่ต่อไปเนี่ยแม้แต่ปุ๋ยก็ไม่ต้องใส่นะครับไถพรวนก็ไม่จำเป็นไถพรวนดินก็ไม่จำเป็น ปุ๋ยก็ไม่ต้องใส่น้ำก็ไม่ต้องรด ก็รอเวลาแค่ให้เขาผลิดอกออกผลนะครับทีนี้เราก็คอย มาเก็บดอกผลจากธรรมชาติเอา คลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับพามาดูกระบวนการทางธรรมชาติว่า พนักงานผลิตปุ๋ยเนี่ย <laughs> เปรียบเทียบกันกับป่าปลูกเราเนี่ยกับในธรรมชาติมันก็เหมือนกันนะครับถ้าเราเข้าใจกระบวนการเนาะ ถึงวันหนึ่งเราปลูกต้นไม้ไปมันก็จะไปสู่จุดหมายปลายทางเหมือนป่าเลยนะครับไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยให้ลำบากเนาะเดี๋ยวมันโตไปของมันเองแม้แต่ผลไม้ป่าก็ไม่มีใครไปใส่ปุ๋ยให้มันนะครับมันก็ผลิดอกออกผลได้เหมือนกัน คลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ ท่านที่เพิ่งปลูกต้นไม้แล้วกันเนาะก็ขอให้ วันเวลาผ่านไปเร็วๆแล้วกันเดี๋ยว 6-7 ปีก็จะได้สภาพป่าประมาณอย่างนี้นะครับ